สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชมบอนสีอีกแล้วนะคะ สดชื่นแจ่มใสที่บ้านเราเนาะ ต้นแรกม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆม่วงมงคลนะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ ม่วงมงคลต้นนี้ก็ ม่วงมงคลนะคะ เพื่อนๆลองมาดูเนาะกำลังแตกมาอีก นะคะกำลังแตกออกมาสวยสวยมากเลยม่วงมงคล นะพอได้กินผงชูรสแล้วสุดยอดเลย แตกออกมาอีกหลายต้นนะคะเพื่อนๆจากต้นยุบไปแล้ว ต้นนี้บอนสีม่วงมงคล เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่า บอนสีม่วงมงคล นี่นะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ ความสวยของเขาใบเขาจะออกสีม่วงนะคะ ตอนที่ออกใหม่ๆเนี่ยซื้อมาต้นนี้ก็ประมาณ1,500เนาะ1,500ละแต่ยุบไปสองรอบ บอกตรงว่ายุบไปสองรอบแล้วน้องขึ้นมาใหม่นะคะ นี่แตกมาใหม่นะคะ นี่แตกออกมา แตกอีกสองต้นเดี๋ยวพี่กันตรีก็จะได้แยกนะคะ บอนสีม่วงมงคลนะคะใบหนามากเลยเพื่อนๆหลังจากได้กินผงชูรสใบน้องหนาจริงๆนะคะ บอนซีดนะคะใบสีบอนซีดนะคะ บอนเหี่ยวบอนซีดสีไม่สดใสก็ช่วยได้นะคะเพื่อนๆเนาะ บอนที่สีซีดสีไม่สดใสก็ใช้ เครื่องดื่มชูกำลังบอกผงชูรสนี่ได้เลยตัวนี้ได้เลย บอนซีดก็ใช้ได้นะคะสีไม่สดใส ตัวนี้นะคะใช้ได้สีซีดนะคะ แต่นี้สีสวยมากเลยนะคะขอบอก บอนสีม่วงมงคลเนี่ยให้ดูต้นแรกเดี๋ยวพี่กันตรีพาไปดูนะคะ <coughs> นี่ตัวนี้ เพชรพันล้านนะคะตัวนี้เนาะเพชรพันล้านตัวนี้ใบนี้เลยเพชรพันล้านให้ดู ใบนี้ก็สดใสนะคะเพื่อนๆเนาะไม่ผิดหวังเลย เนี่ยเพชรพันล้านเรานะกัดสีแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะคะ กัดสีนะคะจะทำให้บอนที่สีซีดสีสดใสนะคะเพื่อนๆใช้ตัวนี้ได้เลยเนาะจะทำให้ บอนสีสวยงามนะคะเหมือนกับเนี่ยม่วงมงคล ม่วงมงคลก็สวยนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ สีสวยมากเลยนะคะ นะเดี๋ยววันนี้ก็จะมารดอีกแล้วนะคะ บอนสีซีดเหี่ยวเฉานะคะช่วยได้ นะคะ บอนสีซีดนะคะช่วยได้เลย เนาะ จะทำให้สีเขาสดใสนะคะเหมือนกับ ต้นนี้พี่ง้อถอดรูปนะคะสีสดใส เดี๋ยววันนี้ก็จะให้กินผงชูรสอีกแล้วนะคะ นะพี่ง้อถอดรูปฮกหลง พี่ง้อถอดรูปฮกหลงอันนี้ปนๆกันนะคะ นี่ก็เรียกอะไรนะหนุมาน หนุมานนะคะพื้นที่ของพี่กันตรีน้อยนะคะก็เลยอยู่กัน อย่างหนาแน่น ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ นะ อาโกนิมานะคะแสงเงินแสงทองเนี่ยนะ ใช้ได้นะคะ มาดูด้านนี้ แสงแดดส่องเลยนะคะจะทำให้มัวนะเพื่อนๆเนาะ ต้นนี้ก็ เรียกอะไรกระถางนี้เนาะเพื่อนๆเพชรพันล้านเหมือนกันนะคะต้นนี้เพชรพันล้านดูใบนะคะ ดูใบเขาจะสีสดใสนะคะบอนสีสดใสสวยงามนะเพื่อนๆนอกจากจะทำให้แตกกอแล้วนะคะเราก็จะทำให้ บอนสีของเราสีสดใสนะคะสวยงาม ถ้าสีแดงก็จะเข้มยิ่งขึ้นนะคะสีขาวก็จะทำให้ขาวบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น อันนี้คืออันนี้ทับทิมเม็ดเล็กนะคะ ทับทิมเม็ดเล็ก กระถางนี้ให้ดูเลยนะคะ เจ้ากรุงลงกา สีสวยนะคะ ขาวบริสุทธิ์นะคะอันนี้ก็ ตัวนี้เท้าสหัสเดชะนะคะให้ดูกระถางค่ะ เท้าสหัสเดชะ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนๆเนาะถ้าบอนสีแล้วสีซีดสีไม่สดใสก็ใช้ได้นะคะ อาจจะช่วยได้หลายๆอย่างเลย และทำให้บอนสีเราโตไว กิ่งก้านก็แข็งแรงนะคะ ก้านใบก็แข็งแรงเนาะ อันนี้เป็นอีเหนาของเรานะคะอีเหนานี่ก็เป็น สุดยอดบอนสีเลยนะคะบอนสีซีดนะคะ บอนสีซีดสีไม่สดใสก็ใช้ได้นะคะตัวนี้เลย ใช้ได้หมดนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะให้น้องบอน กินอีกแล้วกินผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะของชอบของน้องเขา ไม่ใช่อะไรเลยนะคะพี่กันตรีกลัวบอนสีจะยุบเนาะ ใช้ตัวนี้แหละ ใช้ตัวนี้เลย บอนสีซีดสีไม่สดใสใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งผงชูรสจะทำให้บอนสีแตกกอเร็วแล้วก็ทำให้แข็งแรง ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังจะทำให้ สีจะทำให้บอนสีมีความสดใสนะคะเพื่อนๆ ชุ่มชื้นนะคะสดใส สดใสแล้วก็สีเข้มยิ่งขึ้น สีจะเข้มจะสวยงามยิ่งขึ้นนะคะก็เลยพาเพื่อนๆมาชมเนาะอันนี้ตอนเย็นๆนะคะแสงแดดอาจจะส่องหน่อย แสงแดดส่องหน่อยนะคะเพื่อนๆ บอนสีซีดก็ช่วยได้สีไม่สดใสช่วยได้นะคะ ช่วยได้เลย เนาะ บอนไม่สีไม่สดใส สีซีด ช่วยได้ใช้ตัวนี้เลย เดี๋ยววันนี้ก็จะมารดอีกแล้ว ให้กินอีก1ช้อนโต๊ะ ใครที่ติดตามผลงานของพี่กันตรีนะคะก็ลองไปเปิดดูคลิปนะคะคลิป ย้อนหลังนะคะย้อนหลังแล้วก็ คลิปย้อนหลัง ตัวนี้ก็สวยนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องจะ สวยงามแบบนี้นะคะม่วงมงคลเนาะ ยุบไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้น้องใบน้องหนามากเลย ใบสวยนะคะ ยุบไปแล้วแตกมาได้อีก2ต้น ยังไม่มีเวลาแยกเลยนะคะเพื่อนๆ บอนสีม่วงมงคลของเราไม่ผิดหวังเลย ไม่ผิดหวังเลย สวยงามจริงๆนะคะดูกำลังออกเห็นไหม บอนสีม่วงมงคล คือใช้2อย่างผสมกันนะคะคือปุ๋ยออสโมโคสนะคะแล้วก็ ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังพี่กันตรีจะใช้ประมาณสัปดาห์ละครั้งเนาะ นะสัปดาห์ละครั้งเดี๋ยววันนี้ก็จะมารดอีก สวยงามนะคะเพื่อนๆบอนสีม่วงมงคล เห็นไหมคะเขาจะทำให้สีสดใสยิ่งขึ้นนะคะ ใช้ตัวนี้แล้ว